สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปเวียดนามกัน
นี่มะพร้าวเป็นลูกอย่างนี้เลยทุกคน ทุกคนที่สองที่เรามาถ่ายรูปกันก็คือโบสถ์ทันดินและโบสถ์ที่เป็นนั่นเองที่ต่อไปที่เรามานะครับคือ post office ของไซ่ง่อนนั่นเองนะคะทุกคนคือทั้งตึกนี้จะเป็นคาเฟ่เป็นแบบร้านกาแฟหมดเลยอร่อยมาก มันแบบข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย เป็นกูติงกับไออะเอ็มเอไอซีซีติงตังตังติงตังติงตังตังตัง
สรุปว่าตู้นี้มันสามารถ print boarding pass ได้ เราก็จะ print boarding pass กัน โอเค นี่ชื่อเราเอง confirm เย้ ผ่านจุดตรวจสัมภาระมาเรียบร้อยแล้วทุกคน มาหา flight เรากัน เอ่อ เราไปโฮจิมินห์นี่ เจ็ดโมงสี่สิบ ไป โอ้ gate หนึ่งเลยเหรอ gate แรก รอเครื่องบินอยู่ที่ gate นะครับ ซึ่งเราอยู่ที่ gate หนึ่งเลย ก็คือเป็น gate แรกของสนามบิน ซึ่งก็คือเราเดินไกลมากแบบ เดินไกลมาก แล้วก็เครื่องบินจะออกเจ็ดโมง แต่ว่าตอนนี้ยังประมาณหกโมงครึ่งเอง เดี๋ยวเราก็จะนั่งรอก่อน
สุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียในเที่ยวบินที่ เอฟ ดี หกศูนย์แปด เอฟ ดี หกศูนย์แปด ซึ่งจะเดินทางสู่พนมเปญประเทศกัมพูชาขอเรียน
ทุกคนเราจะได้ขึ้นเครื่องแล้ว เย้
เรียนผู้โดยสารขึ้นเครื่องตามโซนที่นั่งเวียดนามเรียนเชิญขึ้นเครื่องณปล่องหมายเลขห้าเช็คออกค่ะ
นี่เราจะขึ้นรถบัสไปที่เครื่องบินนะครับ เขาเขียนด้วยว่าโฮจิมินห์ และตอนนี้เราก็ถึงแล้วกับประเทศเวียดนาม เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ และในการมาเวียดนามครั้งนี้เป็นครั้งที่สามของผมแล้ว เพราะว่าผมเคยมาฮานอยสองครั้งเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการมาอีกครั้งหนึ่งใช่แล้วตอนนี้ก็ต้องหาไกด์ก่อนว่าไกด์เราอยู่ไหน Hello, and now we meet our tour guide. What's your name?
Yeah, you can call me Tony.
Tony.
Welcome to Saigon.
Okay. ไกด์บอกเราว่า เออไกด์จะพาเราไปกินบั๋นหมี่ขนมปังของเวียดนาม ซึ่งเขาบอกว่ารับวัฒนธรรมมาจากฝรั่งเศส อ่า เป็นขนมปัง เดี๋ยวแบบจะ insert รูปไปตรงนี้ จากที่นั่งนั่งรถมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเมืองไซ่ง่อนเนี่ยรู้สึกเป็นเมืองที่ค่อนข้างวุ่นวายนะ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์บีบแบบบีบแตรแบบปี๊ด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 ตลอดเลยอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะกินข้าวมื้อแรกที่เวียดนามนะครับ How how do you call it again?
À, hủ tiếu, hủ tiếu,
หุยจิ๋ว
noodle,
อ๋อ noodle นะครับเป็น
noodle, noodle.
feel เหมือนแบบว่าก๋วยเตี๋ยวนิดนึงหน้าตามันก็ดูดีอยู่นะทุกคน และนี่ก็คือพริกบ้านเขา This is chili.
มัน
Yeah,
มันเขาใส่ขิงด้วยอะ
spicy.
No spicy.
Mm-hmm.
เออจะ
อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดขึ้นมา
ตรงนี้ อ่าเราลองนี้อ่ะลองนี้อ่ะอ่ะแล้วนี่ก็กระเทียมนะครับ มันเขียวมาก ๆ เลย And now we're heading to the War Museum. เฮ้ยตอนนี้เราก็กำลังสั่งเหมือนแบบ feel เหมือนกล้วยทอดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งน่ากินมาก บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เราจะลองแล้วนะ มันมันเหมือนมันทอดอ่ะ มันแบบ อืมใช่มันคือมันทอดกล้วยทอดอะไรอย่างเงี้ยน่ะคือจริงๆเมื่อกี้เราต้องเข้าไปในแบบ ตรงนั้น Memorial Museum อืม แต่ว่าเรามากินน้ำมะพร้าวก่อน นี่มะพร้าว เราสั่งมะพร้าวอุ้ยมันสีเหลืองๆอ่ะ จะลองดูว่าเป็นยังไงนะ นี่มะพร้าวเป็นลูกอย่างนี้เลยครับทุกคนอุ้ยมันมันหกแล้วมันหกแล้วเขาก็ให้แก้วเรามาแบบนี้ อ่า เราก็ต้องเอาใส่แก้วเราก็จะกิน อ่าอ่าแปลกอ่ะ เขาให้เอามะพร้าวใส่แก้ว เราก็กินอย่างนี้ ว้าว อืม อร่อยนะ มันแบบเปรี้ยวๆนิดนึงน่ะ เมื่อกี้เราให้เจ้าของร้านเขาเฉาะมะพร้าวให้พอเราจะกินเนื้อเขาก็เลยเฉาะมาให้แบบเนี้ย แล้วคือเนื้อเขาตักง่ายมากๆ อันนี้เคยเป็นที่ซื้อตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ticket ที่เราได้มา อ่ะ ก็จะเดินเข้าไปกัน Hello.
Ticket, please.
Okay.
Put ticket on here.
อ่าฮะอ๋อ thank you.
Thank you.
War Remnants Museum โอเค นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะถ่ายรูปกับรถถังกับเครื่องบินก่อนนะครับ แล้วก็ก็จะเดินเข้าไปข้างในกัน อ่า ภายในนี้นะครับก็จะเป็นรูปสมัยสงครามเลยก็คือจะเป็นนักข่าวจาก บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น อะไรเงี้ยเขาจะมาถ่ายรูปแล้วก็ส่งรูปมาให้ทางพิพิธภัณฑ์นะครับ จุดประสงค์ในการสร้างพิพิธภัณฑ์นี้นะครับหรือว่าเป็น War Remnants เอ่อ Museum เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้คนได้มาดูว่าแบบสงครามเวียดนามอ่ะเกิดขึ้นยังไงแล้วก็มีจุดจบยังไงแล้วก็ดำเนินการยังไงแล้วก็ให้เห็นว่าประเทศต่างๆเนี่ยได้ส่งอาวุธมาช่วยกันหรือว่ามีทหารมาช่วยกันเยอะแค่ไหนอันนี้ก็เป็นภาพที่เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐนะครับทิ้งระเบิดลงที่ฮานอยในสมัยช่วงสงครามเวียดนาม อันนี้ก็เป็นภาพจำลองเหตุการณ์ว่าสมัยนั้นเป็นยังไง ทุกคนและที่ที่สองที่เรามาถ่ายรูปกันก็คือโบสถ์ทันดินหรือโบสถ์สีชมพูนั่นเอง สรุปว่ามันเข้าไปไม่ได้ แต่ว่าเอิ่มทุกคนก็น่าจะเห็นว่ามันสีชมพูมากๆเลย สวยสุดๆไปเลย เราก็จะไปที่ต่อไปกันแล้ว
Architect design for Eiffel Tower in Paris.
ที่ต่อไปที่เรามานะครับคือ Post Office ของไซ่ง่อนนั่นเองนะครับ นี่คือข้างในของ Post Office นะครับ ตอนแรกเราก็นึกว่าแบบเป็นที่ทำการไปรษณีย์สรุปอ๋อไม่เขาเหมือนแบบว่าเป็น ที่ขาย souvenir อยู่ข้างใน กว้างมาก แผนที่ของแม่น้ำโขงนะครับ ข้างๆ Post Office เมื่อกี้นะครับแล้วก็ มาโผล่กันที่ Book Street Is it Book Street?
Yes.
โอเคอ่าคือ Book Street ครับ มันคือแบบถนนที่มีหนังสือร้านหนังสือเต็มไปหมดเลย น่ารักมาก มันอยู่เกาหลีเลยอะ นี่หนังสือภาษาอังกฤษก็มีนะทุกคน Call Me by Your Name หนังสือมุราคามิก็มี ตอนนี้ก็อยู่ที่ The Opera House of Saigon นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโรงละครโอเปร่าซึ่งฝรั่งเศสได้สร้างให้กับคนเวียดนามในสมัยก่อน Thank you ได้มะพร้าวอีกแล้วนะครับ แล้วซื้อมะพร้าวอีกแล้วแต่คราวนี้แพงมากลูกละเก้าหมื่นก็คือแบบร้อยกว่าบาท แต่ว่า ก็อร่อยมากเลย และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่อพาร์ตเมนต์คาเฟ่สำหรับใครที่จะมานะครับ ก็ เตรียมครีมกันแดดไอ้ ครีมกันแดดแว่นกันแดดต่างๆ เตรียมมาให้พร้อมนะ เพราะว่าเห็นเห็นแดดปะ อยู่แค่หน้าเราแบบเนี้ย ก็ร้อนแล้ว ถึงแล้วนะทุกคน มันคือคาเฟ่อพาร์ตเมนต์หรืออพาร์ตเมนต์คาเฟ่ก็ไม่รู้เขาเหมือนเขาเรียกได้สองอย่างเลยอะคือทั้งตึกเนี้ยจะเป็นคาเฟ่เป็นแบบร้านกาแฟหมดเลย สรุปก็คือจบที่ร้านชานมไต้หวันร้านนี้ที่อยู่แบบข้างๆอพาร์ตเมนต์อันนี้ เพราะว่าเราขี้เกียจเดินขึ้นไป ถ้ากินชานมทีเราเสียเป็นแสนนะทุกคน ได้แล้วทุกคน Thank you. Bye bye. ออกมาแล้วทุกคน กับชานมราคาแสนห้าแล้วเราก็เข้ามาในร้านหนังสืออีกแล้ว หนังสือเยอะมาก เมื่อกี้เจอ figure ยายบะด้วย นู่นทันจิโร่กับเนซึโกะ เราชอบร้านหนังสือมากทุกคนมันแบบ มันใหญ่มากแล้วเราก็ชอบหนังสือมาก แต่ว่าเราไม่รู้จะซื้ออะไรกลับไป เราเจอหนังสือหลายเล่มที่เราไม่เคยเจอในไทยด้วยแบบหนังสือเกาหลีพวกนี้ ก็หนังสือภาษาต่างๆ เราเดินออกมาจากร้านหนังสือแล้ว แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย แล้วก็เรากำลังจะข้ามถนนเฮ้อข้าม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 รถที่นี่เยอะมาก
The next stop we go to the local market for the G seven coffee souvenir for your family.
And this is the local market.
Bến Thành, Bến Thành.
เฮ้ยตอนนี้อยู่ใน local market ทุกคนแล้วก็คือแบบต่อราคากันสุดยอดมาก คือเมื่อกี้เราไปซื้อจะซื้อหวีใช่ไหม อันหนึ่งอ่ะเขาคิดสามแสนห้าซึ่งคือแบบเกือบเกือบแบบห้าร้อยอ่ะเอออันละห้าร้อยกว่าบาท ซึ่งแพงมากจนเราบอกว่าถ้าสมมติเราซื้อสิบอันเขาลดให้เหลือเท่าไหร่เขาบอกว่าให้เหลือสามแสนต่ออัน ก็คือยังแพงอยู่ดี จนพอเราเดินออกมาใช่ไหมเขาบอกว่าให้เหลือสองแสนสักพักหนึ่งเหลือหนึ่งแสนแล้วก็เดินออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็เดินต่อมาแบบ คือเราเดินออกมาไกลแล้ว แต่เขาก็เดินแบบเดินออกมาเกาะเราแล้วเขาก็บอกว่าเอาแปดหมื่นต่ออัน คือแบบเหลืออันละร้อยกว่าบาท แต่เราก็ไม่เอาอยู่ดี ว้าว แบรนด์เนมนะครับ <laughs> นี่มีขายทุกอย่างเลยครับ จากเมื่อกี้ใน local market นะทุกคนรู้สึกว่า เราไม่ควรไปถามราคาใครเลย เพราะว่าถามราคาใครใช่ไหมเขาก็จะตั้งราคาไว้สูงเท่านี้ เสร็จแล้วเขาก็จะค่อยๆลดแบบปุ๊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 บลงมา แล้วเราก็เราพอเราเดินหนีเขาก็จะเดินเดินตามเรามาเราก็แบบตกใจมาก โอ้แดด เราเดินมาตรงย่านที่มีบั๋นหมี่เยอะๆนะทุกคนอุ้ยไกด์บอกว่านี่ เป็นร้านบั๋นหมี่ที่เอ่อ famous ในไซ่ง่อน
It's two hundred sixty.
Hello. Can I order now? Okay. Five pieces. อันนี้คือไส้ทุกคน ก็จะมีเหมือนเป็นไก่ แล้วก็หมูยอ แล้วก็หมูสารพัดชนิด แล้วก็หมูอะไรอีกสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือเตาอบที่เขาใช้อบขนมปังทุกคน นี่เห็นไหมบั๋นหมี่มันจะเหมือนแบบเป็นขนมปังฝรั่งเศส แล้วก็ใส่ไส้ต่างๆ นี้เลยมา ของเราเสร็จแล้วนะครับ Thank you. เราจะมารีวิวแบบ รีวิวบนรถ อืม อร่อยมาก มันแบบ คือข้างในอะไส้รสไส้ข้างในเนี่ย ไส้ข้างในมันแน่นมากแล้วก็แบบ แป้งกรอบ ฟินสุดๆ ตอนนี้เราลงจากรถที่เรามาทั้งวันแล้ว แล้วเราก็กำลังจะต่อรถบัส วี ไอ พี ไปที่ดาลัดต่อนะครับ แล้วก็จบไปแล้วกับวันแรกของเราที่ไซ่ง่อนหรือโฮจิมินห์ซิตี้นั่นเองนะครับ ตอนต่อไปที่ดาลัดจะเป็นยังไง bye bye.